สวัสดีครับ คนโคราชบ้านเองวันนี้มา บริษัทตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ที่ว่าตามท่าเรือนะครับ จะมาดูความวุ่นวายนี่นะครับ อันนี้จะเป็นแผนกซ่อมตู้นะครับ แผนกซ่อมตู้คอนเทนเนอร์ แต่ขับรถออกไปต้องระวังนะครับ ว่า เขาจะมีการยกตู้ตลอดเวลา ซ่อมตู้ ตู้เก็บความเย็นแล้วก็ ตู้ ธรรมดานะครับ นี่ครับเราต้องรอ ต้องค่อยดูรถพวกนี้ให้ดีนะครับ ครับ เพราะเขาจะ <coughs> ไม่มองเห็นเราเราต้องคอยสังเกตเขาว่าเขาจะไปทางไหน ปุ๊บเราก็ต้องรีบ ชิ่งมาก่อน นี่เขาจะมองไม่เห็นเรานะครับเขาจะ ขี่ตู้อย่างนี้เลย ต้องระวัง นี่ ไปดูนะ เนี่ย เขาก็จะมาซ่อมนะครับ จะมาทานข้าวกัน วันนี้มีเมนูเด็ด แต่ตอนทำไม่ได้ดูนะครับแต่ ตอนทานก็จะมี หมูทอดโคราชแล้วก็หมูทอดเชียงรายนะครับสูตรโคราช ยกมันหมดเลย ยกมาข้าวมาได้ มอสลงมาข้างล่างเลย นี่มาดูสีสัน
หมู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 
หมูทอดสูตรโคราชแล้วก็ สูตรเชียงรายนะครับ ปลาจอม ไอ้กุ้งจอม รอบนี้เป็นกุ้งจอม ยกหม้อข้าวมาเลยเด้อ ไม่ต้องไปปิดสวิตช์นะเป็นตู้เย็น วันนี้กับข้าวเยอะแยะเลยนะครับ
มีกลิ่นใบมะกรูดมาก่อนเลย
ใช่เอ็งไม่กินเอ็งไม่ชอบใบมะกรูดเหรอ
ไม่
ฮะ
ชอบอยู่ แต่ว่ามันกลิ่นใบมะกรูด มาไงก็เลยถึงได้รู้
อ๋อมัน ไอ้นี่อยู่แล้วมันตัวสูตร โคราชมันต้องไอ้นี่แล้ว
ใบมะกรูดเอาสอนหรือเปล่า
อันนี้เป็น เดี๋ยวพี่เอาช้อนสั่น อันนี้เป็นหมูทอดเชียงรายนะครับก็จะ มี
มีอะไรดำๆ
เม็ดผักชี เม็ดผักชีตำนะครับเม็ดผักชีตำ แล้วก็หมักเป็นสูตรของคนโคราชบ้านเองเลยแต่ ที่จริงมันเป็นสูตรของเชียงรายแต่คนโคราชบ้านเองเขาต้องทำทีมเป็นคนทำนะ เลยมันก็จะอร่อย
เม็ด ชีบางคนก็เอาไปปลูกนะเขาไม่มาทำใส่ทอดอย่างนี้นะ
มันก็จะหอม มาลองชิมดู ชิม
บอกว่าผมเข็ดตั้งแต่ไป กินพะโล้แล้วโดนใบเม็ดผักชีแล้ว
เอาเองไม่กินเม็ดผักชีป่ะ
<laughs> กินเหมือนกันเดี๋ยว มันก็ แบบรสชาติแปลกๆไงพี่
มันก็อร่อยไงแต่ถามจานน้ำชิมก่อน
นั่นนะ
นี่ไอ้เดี๋ยวไปสูตรเชียงรายเนี่ยมันจะ อันนี้เป็นแบบหมูทอดเชียงรายแต่ มันจะใส่เม็ดผักชีไงสูตรของเขาอะ มันจะได้เป็นกลิ่น
อืม ก็ปกตินะ
มันจะ อร่อยอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
แต่พี่ตำแบบอันนี้อยู่แล้ว ครับ อันนี้กับข้าวเยอะแยะเลยนะครับ
อันนี้คือแกงจืด ต้มเลือดหมู
ไม่ใช่
ไม่ใช่แกงจืด
ซื้อมาเที่ยงกินไม่ได้พอดี
<laughs>
ทำงานเหนื่อยแล้วก็กินข้าวไม่ได้ไง
อืม
ไม่มีเกี่ยวกับเมื่อคืนนะ
โอ้ย
อะไร
นี่แก้วน้ำที่แป้งมันหักเอาไว้
อ๋อ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ
แต่ว่าปลาทูเราไม่มีหัวนะ
ทานครับ ใช่เอาให้แมวไว้แล้ว
<laughs>
น่าจะแซ่บอันนี้เป็นกุ้งจ่อมเดมอส
ใช่ครับกุ้ง
กุ้งจ่อมมันจะเค็มนิดนึงนะ
ว่าที่เด็ดผมคือกุ้งจ่อม
มันจะเค็มนิดนึงเดี๋ยวมันไม่เหมือนปลาจ่อมเดี๋ยว
เค็มบอกครับ
มันจะเค็มออกเค็มถ้าเรากินกับผักมันจะ
เค็มเปรี้ยวๆแล้วก็จะ กินกับพริกสดนี่จะพอดีมาก
แต่พริกสดเราไม่มีช่วงนี้
ใช่
หน้าแล้ง
เพราะช่วงที่มีเราก็ตากแห้งหมดแล้ว
<laughs> อันนี้ทอดชุบแป้งแต่มันต้องที่จริงมันต้องเป็น3ชั้นไงพอดี ไปแล้วมันไม่มีแต่เหลือเป็นแบบ
เรามีแค่ชั้นเดียว
น่องเป็นเนื้อน่องไงเนื้อน่อง ตลาดก็ปิดเร็วไงเพราะเขาต้องเคอร์ฟิวไง
วันหยุดเราต้องหาเมนูอะไรมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะ ถ้ามีเวลาพี่จะแวะ ซื้อหมูทอดนมโตมาให้เองชิม แต่ถ้าเขาเนี่ยนะ หมูหันดิ หมูหันวันหยุด
หมูหันเราจะไปหา เนื้อหมูมาจากไหน
สั่งคนที่รู้จักไง
ไม่รู้จักมีแต่พม่าสีมุมมุงไม่รู้จักใครเลย
อันนี้เป็น กุ้งจ่อมนะครับที่ว่า ทาง คุณแม่ส่งมาให้ที่บ้าน
ผมอยากจะมีกินแบบหมูตุ๋นๆที่แบบ เปื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อหมูตุ๋นนะ เดี๋ยวไปไมโครอยู่ นี่เป็นกุ้งจ่อมนะครับ มาจากบ้าน แม่เพิ่งส่งมาส่งเคอรี่มา
แบบละลายในปากเงี้ย
มันออกเปรี้ยวจริงเนี่ยมอส
มันจะ ถ้ากุ้งมันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่เหมือนปลาจ่อมเนาะปลาจ่อมเนี่ยมันจะแซ่บนะ เป็นปลาซิวอะ
นี่ครับ เห็นไหมแล้วนะบางคนจะชอบ
นี่
แต่ไปเปรี้ยวอย่างเงี้ยต้องกินกับอันนี้
ได้นะฮะ ฉันมาชิมกัน
กับพริก
อันนี้มันก็จะออกเหมือนอันนี้แหละ เป็นผักชีแต่ว่า
อันนี้คือหมูชิ้นหนึ่งนะครับไม่มีไร้มันนะ
เป็นสูตรเชียงรายมันจะมี
จะมีกลิ่นเม็ดผักชีอยู่เวลาเคี้ยวไปเนี่ยกลิ่นออกทางจมูกเลย
ใช่ มันจะ หอม หมอนชอบไหม
บางคนก็ชอบนะ มันเป็นเหมือนอินเดียนะ
เอาเหรอ
ที่มัน ไม่กินเหมือนยี่หร่าเหมือนอะไรเงี้ย
อืม
เครื่องเทศจะเยอะๆหน่อย
ใช่ อร่อยแต่อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อร่อย
อร่อย เฮ้ยอามมันแซ่บตกลงอามแซ่บปลาทูหรือแซ่บหมูทอดวะเนี่ย
แซ่บไปสุอย่างครับผมแซ่บ
อืม
แซ่บหรือหิวบุ
เอาบ่วันนี้ไม่ได้กินข้าวว่ะ
กิน
มันแต่พอมาเจอกับข้าวพี่โอ้มันอร่อยกว่าทุกอย่าง
บ่ว่าบ่จากเลยกินอย่างเดียวเลยเหรอ
<laughs> โอ้ถ้าภรรยาของ อาร์มได้ดูอยู่ก็ว่าตอนนี้ก็พี่ก็เลี้ยงดีอยู่นะ
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงกักตัว45 วัน
โอ้
ไม่เคยไปเที่ยวไหน
เออ
อาทิตย์ละครั้งก็ไม่เคยไป
ใช่
ไม่เคย
ครั้งเดียวก็ไม่เคยไป
ไม่เคยไม่เคย
อืม <laughs> ไปหลายครั้ง ครับ อันนี้เป็นอันนี้ชุบแป้งทอดนะครับอันนี้สูตรโคราช
นะฮะ คุณพลาด
อืม แซ่บ
แป้งห่อไว้ เวลาเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ จะเป็นเนื้อ
ใช่ กรอบนอกนุ่มใน
มี
แต่ KFC นี่ก็คือใช่เลย แต่ว่า KFC เขาไม่ใช้
<laughs> ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
มันก็จะเครื่องเทศคืออันนี้เป็น คือจะไร้มัน
เอ๊ะ ผมชอบก็กินใบมะกรูดมันมาไง
อ่า
ผมก็เลยชอบ แต่เนี้ยผมจะบอกว่าผมเครื่องเทศมันเยอะ
<laughs> เออ
ผมเหมือน
<laughs>
อาหารใต้เราอาจจะนิดหนึ่ง
เออ
อันเนี้ยโอเคอยู่
อืมอร่อย
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยโอเคพรุ่งนี้จะเอาเป็นแบบสามชั้นดีกว่าเพราะว่า อันนี้เป็นเนื้อมันจะดูแห้งๆไป
ถ้าแบบของกินเล่นเงี้ย
อืม
มีทรงมีซอสอะไรโอเคจิ้มได้อยู่
แต่นี้ก็คือเป็นกับข้าว
กับข้าวหรือกับแกล้มผมก็ไม่รู้
ใช่อร่อย คือชุบแป้ง
เดี๋ยวเนื้อมันขาวมากนึกว่าเนื้อไก่
โอ้เนื้อหมูเนื้อหมู
เนื้อหมู แหวะมาเนื้อไก่
พอผมไม่กินกับ
กินไก่ไม่ได้ <laughs> ไม่กิน
แซ่บครับ อืม
นี่คือ
ยำข้าวปุ้น
แมน
เออเนี่ยคือเมนูเนี้ย
อย่างกระปุ้น
แบบยำ
ต้องคนปลาทูเนี่ย
ใช่
ใส่ด้วย
คนใส่แล้วรอบแรก นี่ยำข้าวปุ้นทำเองหรือไม่แต่วันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ให้ดูวิธีทำนะครับแต่ให้มาทานเลย
แต่ว่า ปลาร้านี่ก็ จะอร่อยก็ไม่อร่อยก็ต้องดูปลาร้านะครับขอบคุณ
อืมครับ
ถ้าปลาร้านัวก็คือโอเค ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ
ครับวันนี้แซ่บทุกเมนู
อันนี้ก็แซ่บ
หืม อะไรนี่
<laughs>
โอ้ยยากะเจื้อ
อยากให้เชื่อ
นิดนึงนะครับก่อนทานข้าวกัน
อย่าไปพูดอันนี้มันผิดพรบทางคอมพิวเตอร์นะ โดนจับหมดทุกคน
โอเค เราจะทานข้าวกันแล้วนะครับ พี่บวกนี่พอแล้วนะ
พอแล้วบ่
โอ้
ยังเหลืออยู่ดิ เอาไว้พรุ่งนี้
ไม่เองกินนะ
บอ ถ้าหมดก็ผมก็ ไปเหมือนกัน
โอเค
โซดาเหลือนิดหนึ่งพี่น่าจะเอาอีกแก้วหนึ่งนะ
ไหนโอเคครับมา คนละแก้วกันเองพอเดียว
บออันนี้มันโซดามันเหลือพอดีอยู่แล้วไง
โอเคพอ
เราฟังกันถึงได้อาเลย
โอเค
พอดี
พอละทานข้าวกันดีกว่า
เก็บโซดาไว้ ไม่ว่าไอ้เปรี้ยวๆนี่อามันชอบกิน
โอ้ อันไหน นี่นะ
ไม่ ปลาจมกุ้งจม จม
เดี๋ยวเราทานข้าวกันเลยนะครับ เอา
อันนี้
นี่ใครนี่
คือคนละช่องนะครับ
โอ
นี่คือ้คนละช่อง
ซูซิน
ชูซี Channel ค่ะ
เอาแล้วไปทำอะไรมา
ล้างถ้วย
เอาคือได้ล่างถ้วยละนาง
ล้าง ด้วยถ้วยไม่ได้ล้างจานเลยครับ
เอา ตกลงช้อนได้ล่างด้วยไหม
ล้างถ้วยล้างจานล้างชามล้างช้อน
โอเคโอเคโอ้โหเป็นคนดี อย่าลืมกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ
ใครสวย แต่ว่าสวยไหมนี่คือใครสวย
ไม่ถามทำชมไง
ตามกล้องเหรอกล้องก็
ใช่
อ๋อ
สวยไหม
สวยไหม
ก็คือสวยครับตื่นสวย
ถ้าสวยนี่เมนมาเลย
ตื่นสวย
อืม
ครับเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับผม
Stop. Stop now.